สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการแข่งขันทักษะวิชาการโรงเรียนกพด.ประจำปี 2566 รอบระดับประเทศ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา จัดการประกวดแข่งขันผลงานทักษะวิชาการนักเรียน ประจำปี 2566 ในการประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2566 รอบระดับประเทศ ระหว่างวันที่ 17-18 สิงหาคม 2566 โดยดร.ภูธร จันทหงษ์ ปุญญจรัตธรรมรงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธี ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นักเรียน ครู คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ รวมกว่า 400 คน ณ โรงแรมเอวาน่าบางนา กรุงเทพมหานคร
โดยได้รับเกียรติจากดร.อภิสิทธิ์ พึ่งพร ผู้อำนวยการโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ใช้สถานศึกษาเป็นฐานของการพัฒนาและเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน และเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ได้พัฒนางานผ่านกระบวนการประกวดแข่งขัน โดยความร่วมมือของสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา และศูนย์บริหารการพัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ ทั้งนี้ นายนพพร แสงอาทิตย์ ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ และโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติกล่าวว่า การจัดงานครั้งนี้เพื่อคัดเลือกนักเรียนผู้ชนะเลิศในแต่ละกิจกรรมระดับประเทศ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 กิจกรรมในหัวข้อ เด็กดียุค 4.0 ประกอบด้วย การวาดภาพ การเขียนเรียงความภาษาไทย การเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ และกิจกรรมโครงงานคุณธรรม เป็นตัวแทนนักเรียนในการเข้าร่วมแข่งขันกับหน่วยงานอื่นๆ ทั้ง 6 หน่วยงาน ที่ร่วมสนองงานในพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีต่อไป